สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู test server กัน ซึ่งใน test server นี้นะครับผมมีหุ่นใหม่มาอีกแล้วครับผมว้านี่คือนี่ครับผม Erebus ครับผม เป็นหุ่นสาย sniper นะครับ กับอาวุธใหม่ Prisma โอ้โห มากันบ่อยมากๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเกริ่นประวัติคร่าวๆของชื่อของ Erebus ของชื่อของหุ่นตัวนี้ก่อนนะ Erebus นะครับผมมันคือตามตำนานกรีกโรมันนะครับผมคือเทพแห่งความมืดครับผมเป็นบุตรของเคออสเทพองค์แรกตามตำนานกรีกของโรมันนะครับ เป็นเทพแห่งความโอลหม่านใช่ไหมและนิกส์ เทพแห่งราตรีครับผมนะโดยทั้งสองนี้ครับผม เคออสกับนิกเนี่ยมี ลูกออกมาก็คือเอเรบัสครับผม เอเรบัสนะครับต่อมาแล้วก็ได้ขับไล่เคออสซึ่งเป็นพ่อของตัวเองนะแล้วก็ นำนิกซ์ซึ่งเป็นแม่ของตัวเองครับผมมาเป็นภรรยาของตัวเอง <laughs> แล้วก็มีลูกด้วยกัน2คนครับผมคืออีเทอร์เทพแห่งแสงและเฮมิราครับผมเทพแห่งกลางวันนะครับผมประมาณนี้ นี่คือตามตำนานของชื่อนะครับผมเอเรบัสนะครับผมมันคือเทพแห่งความมืดนี่เอง เอเรบัสนี่นะครับผม เลเวล8นะครับตอนนี้เลือดจะอยู่ที่ 112,400 นะครับผม speed จะอยู่ที่42 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วก็โล่เหลืองนะครับจะอยู่ที่ 82,000 damage จากความสามารถนะครับผม 3,069 แล้วก็กัดกร่อนที่ 1,578 78 ต่อวินาทีครับผมแล้วความสามารถของเอเรบัสนี่นะครับผม มันคือ Homing Blackout หรือว่าเป็นแบบเหมือนประมาณ Blackout V3 นะครับผมอย่างไอ้ Blackout V1 ใช่ไหมก็จะเป็นของ Cerberus ครับผม ซึ่งจะมี ลด damage กัดกร่อนแล้วก็ล็อกขาครับส่วน V2 นะเป็นของไทฟอนจะมี EMP ลด damage แล้วก็ล็อกขาครับนะส่วนของเอเรบัสเนี่ยผมรวมทุกอย่างมาเลยครับผมทั้ง4เวอร์ชัน ทั้ง EMP ลด damage กัดกร่อนล็อกขาครับผมและที่สำคัญนะครับผมมันไม่ได้ยิงเป็นกระสุนตรงๆนะมันจะเป็นเหมือนไอ้ กระสุนนำวิถีเข้าไปครับผมเวลายิงเป็นกระสุนพลังงานวืดแล้วมันก็จะบินลอยไปเข้าหัวของศัตรูได้ครับผม คือไม่ต้อง เห็นตรงๆนะสามารถแบบบินข้ามกำแพงเข้าไป โจมตีศัตรูได้ครับผม แล้วปืนใหม่นะครับผมว่าไอ้ปืนเนี้ยนะมันทับรอยกันกับปืน Flux มากเลยเพราะว่าความสามารถของมันครับผม ยิงแรงเหมือนปืน Flux เลยนะไอ้เลเซอร์ยักษ์นะครับผม คือยิงเป็นเส้นตรงไปปุ๊บปุ๊บพอยิงหมดชุดมันก็จะ reload แล้วก็ยิงอืดอืดอืดต่อไปใช่ไหมแต่ว่านี้มันทั้งยิงแรงกว่าในระยะที่เท่ากันแล้วก็ reload เร็วกว่า อันนี้คือ <laughs> มันเป็น Flux เวอร์ชั่นใหม่เลยครับผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำมาแบบนี้นะ คือการทำงานของมันเหมือนกันมากๆเลยครับผม ก็งงกันไปว่าทำไมเขาถึงทำออกมาได้เหมือนกันขนาดนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Erebus ปืน Prisma นะครับผมแล้วก็ผมลองใช้ ต่างๆนะครับผมมีทั้งลำโพง Avenger เป็นกลนะ Prisma แล้วก็ Dragoon ครับผมแล้วก็มี Ember ปืนไฟด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า Erebus ตัวเนี้ย มันจะทำงานกับอาวุธพวกนี้ในระยะต่างๆได้โอเคขนาดไหนครับผมไปกันเลยเย้ เกมนี้ยึดครองครับผมด่านแคนยอนนะผมลองนี่ก่อนเลยครับผม Erebus ปืน Prisma ครับ มาดูกันซิด่านนี้แหละมันเป็นด่านของมันเลย <laughs> ด่านของปืนนี่เลยนะครับผม มันทำออกมาทับรอยฟลักด้วยนะ เหมือนฟลักเป๊ะเลยครับผมทำงานอะไรอย่างนี้ ดูดิ โอ้ยรวดเร็วมากดูดิว้าวเรียบร้อยครับผมแรงเกิน แรงเกินไปนะผมว่าดูดิ โอ้โห มันอันนี้ขนาดเทสนะ โคตรแรงอ่ะ ว้าว แรงเวอร์แรงเวอร์ โอ้มังกรครับผม เออ อู้ใช่ไหมครับ โอ้โอ้โอ้ หิวเลือดครับผม โดนล็อกขาเลยเสร็จเลย วาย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  เนี่ยผม แคมเปอร์ก็เสร็จนะครับปึ๊บเข้าไปครับ มา โว้โว้โว้ยิงเข้าไปครับผมปรึด บินเข้าไปครับเจาะหัวจึ๊กเรียบร้อย ผมมาเรียบร้อย <laughs> เนี่ยผมต่อไปลงนี้แล้วลองดูดรากูนครับผม จึ๊ก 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 เรียบร้อยว้าวดรากูนนี่ก็ work นะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นปืนระยะไกลเหมือนกันครับผม อุ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า อู้นี่ครับผมมาใส่โล่เพื่อนด้วยเรียบร้อยอุ้ยแรงมากๆเลยอะไรเนี่ย อ้าวตัวอะไรเอ่ยโลกิหรือเปล่าเอ้ยโลกิมาได้ยังไง <laughs> เอาจริงดิ มาครับผมปื๊ดเข้าไปลองดูสิ มาผมยิงปืด ปืด ต่อทะลุโล่แล้วครับผมอันนี้ลอยไปปื๊ด เรียบร้อยว้าว มันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย มันสามปืนใหญ่อะเนาะมันฟูลี่นะครับผมแบบโหดๆเลย ปืด ปืดนี่ครับผมปึ๊บ ยิงฟิวลอยไปหาครับ4เอฟเฟกต์รวดครับผม เรียบร้อย แน่แน่แน่หมอหมดแล้วโลหมดแล้ว ว้าว ยิงเลยครับปุ๊บไม่ต้องเล็งกันนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมคิวไป โอ้โอโอ้โอมาแล้วครับไทฟอนครับผมเดี๋ยวลองดูสิ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น เกมนี้ลุยจุดสัญญาณนะครับผมด่าน Dead City นะผมจะลองลงนี่ก่อนเลยครับผม Erebus ลำโพงครับมาดูกันนะว่าอาวุธใกล้ๆสายปะทะกับหุ่น sniper ยิงไกลอย่างนี้นะครับผมว่ามันจะ work ขนาดไหนนะ แต่ผมว่ามันน่าจะ work แหละ ถ้าเกิดมันเข้าไประยะได้นะ <laughs> มันช้าเหลือเกินครับผม แล้วปืนมันปืนใหญ่3กระบอกไงมันน่าจะโหดมาก ตอนนี้เราต้องเอาให้ได้ระยะปืนก่อน <laughs> 200 เมตรครับผม พอจะถึงนี่ตายตาย โดนยิงก่อนเลย ว้าวว้าว งี้ผมน่าใช้นี่เนาะนิวคลีออนครับ ผมว่าน่าจะอู้มีกาลาฮัตด้วยครับผม ลอง skill ไปก่อนครับจะเข้าไหมปุ๊บเข้าไปครับติดโล่เขานะ โล่เขาโอเคครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโล่แตกยัง เรียบร้อยไปครับผมคิว นะ โอ้โอโอโอเคครับตัวฝั่งไหนดีอะฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้อยู่ตัวเดียวเดี๋ยวเพื่อเราจะเจ็บปวด โอเคครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะอันเนี้ยปึ๊บจึ๊กเข้าไปครับติดโล่นะอ๋อมันเป็นกระสุนพลังงานเหรอ ไม่ใช่สิผมว่ามันเป็น kinetic แล้วล่ะ ถ้าเกิดมันติดโล่ฟ้านะผม มาเฮชิครับ เรียบร้อยโอเคเฮเฮเฮ อะไรเนี่ยมันนะเนี่ยอย่างว่านะผมถ้าเกิดแบบ มันเข้าไประยะได้นะ มันทำงานได้ดีเพราะว่าลำโพงไง3อันเลยนะ จึ๊กไปก่อนครับผมปึ๊บนี่ล็อกไว้แล้วโอเค แต่ขอเดินเข้าระยะปืนก่อน <laughs> ติดเนินอีกไอ้บ้า เอ้ยคนเดินก็ใช้มาติดเนินอีกเหรอวะ มาครับผม จึ๊กเข้าไปครับฮอกครับจึ๊กเข้าไปแล้วเรียบร้อยโดนแล้วบึบบึบบึบเนี่ยครับผม ปืนใหญ่ไง3อันเลยไงนี่แล้วเปรี้ยวด้วยนะนานฮอกบินแล้วเฟยเอ้ย เอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จโอ้โหโอ้โหโดนแล้วผม โว้ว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 นี่ครับผมตัวอะไรเนี่ยโอ้โหท่านหลอดครับแลนสลอดครับเสร็จเลย โอเคครับผมต่อไปผมจะลงเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาอะไรดีอะ <laughs> ลงอะไรดีเพื่อนๆนี่ครับผมปืนไฟเลยครับผมเสากลางนี่แหละ นี่มา โอเคครับผมตอนนี้เป็นแดดใหญ่ใช่ไหม จื้อเข้าไปครับ เรียบร้อยอ้าวถูกทำลายอะไรเนี่ย ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นอู้ตัวนู้นอะไรครับ สี่แขนสเปกเตอร์เหรอ นี่อะไรเนี่ยมาดิมาดิ มาดิครับ ปึ๊บเข้าไปครับผมจึ๊กเข้าไป โอ้หมอครับหมอเมนเดอร์นะ ว้าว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  ตัวนู้นอะไรเอ่ย โฮเวอร์ครับ นี่เราเน้นคลาสสิกมากๆเลย จึ๊กเข้าไปครับผมล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว skill heal ก็อ๋อเขากดไปก่อนแล้วครับผม แต่ไฟเราก็แรงแรงเรียบร้อยติดล้าไปแล้วครับผม เคลียร์ก่อนนะ เขาติดล้าเสร็จมาปุ๊บเราก็ได้ reload พอดีเลย จึ๊กไปครับ นี่นี่นี่ burn burn นี่เรียบร้อยแฮ่อุ้ยเสากลางเสียตอนไหนเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคมาโอโลกิครับผมฮอกอีกแล้วฮอกอีกแล้ว ล็อกไว้ก่อนนะครับจึ๊กเข้าไป โอเค ฟืบ เรียบร้อย double kill ว้าวว้าว ต่อไปนะครับผม เอาตัวไหนดีอะ แหมเอาเสายุเกมมันก็จบเร็วหรอก ปึ๊บไปครับโอ้ โหไฟมันแรงจริงๆใช่ไหมล่ะเนี่ยดูสิ ปึ๊บเรียบร้อย triple kill ครับผมว้าวให้ work ว่ะไฟ <laughs> แรงมันแรงมันแรงครับผมแรงจริงๆมาตัวไหนดีนี่แล้วกันครับผมฝั่งนี้เยอะนะ งั้นเราเอา corner shoot ไปก่อนแล้วกันครับผม เราโผล่ไปแต่ปืนนิดหน่อย เพื่อทำลายเกราะมันก่อนครับผมทำลายเกราะเสร็จแล้วก็ยิงกระสุนไปล็อกมันแล้วเราก็เผาเพลินเพลินเผาเพลินเพลิน เพลินเพลินเพลิน เอาไฟกี่ครับผมเรียบร้อย โอ้ยมี Titan Kiss มาแล้วครับผม จึกเข้าไปครับไม่ให้ใช้ skill นะ อย่าเข้าใกล้เกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะลุโล่เราได้ไงเพราะว่าโล่นี้มันเป็นโล่แบบโปร่งใช่ไหมมันโล่เป็นโดมใหญ่ๆครับผม เรียบร้อยเย้ มันก็โอเคครับผมนะ ใช้ได้ครับปืนไฟนี่ work มากนะแต่ละผมว่ามันใกล้ไปหน่อยเมื่อเทียบกับความเร็วอะไรของมันนะครับผม โอเค เกมนี้ลุยจุดสัญญาณนะครับผมด่าน power plant นะผมลอง เอาอะไรก่อนดี นี่แหละครับผมลองนี่ลำโพงครับมาดูกัน ลำโพงใกล้ๆกับตัว sniper 3ปืนเนี่ย มันจะทำงานได้โอเคหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปเสาทางขวาเลยนะเสาเนินครับ มา โอเคโอเค โอ้ กว่าจะถึง กว่าจะเดินถึงมันช้าเหลือเกิน ที่ speed มันอยู่ค่อนข้างต่ำนะเพราะว่ามันเดินช้ามากๆเลย ผมก็ไม่ได้แบบ ถึงเป้าหมายสักทีนึงเนี่ยฮะ อันนี้ก็ได้ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้นี่นี่นี่ว้าวว้าวว้าว มันทำ damage ค่อนข้างรุนแรงเลยครับผม หลบก่อนแล้วหลบก่อนแล้วอู้จึ๊กมาครับโดนล็อกเลย โว้วโว้ลาวนาครับผม เนี่ยลาวนาหายตัวนะลาวนาหายตัวนะ จึ๊กเข้าไปครับ นี่ติดล้าไปก่อนแล้วผมก็ติดแล้วไม่มีหนูผีลด damage ผมด้วยไง มาลาวนาหายตัวเรียบร้อยเลยครับผมมาเยอะเกิน ครับต่อไปผมจะลองนี่แหละ ปืนไฟครับผม นี่เอเรบัสปืนไฟดูกัน350 เมตรมา มา มา come on ปึ๊บเข้าไปครับผมปึ๊บเข้าไป เรียบร้อยเรียบร้อย เรเกอร์ครับผม ฟืบ แง่ มาดูกันสิมาดูกันเรียบร้อยไปแล้วครับผม มาจะเกิดไหมจ๊ะจะเกิดไหม โว้โว้โว้เกิดด้วยครับผม ยิงจึ๊กเข้าไปครับล็อกมาเรียบร้อยแน่เซฟเซฟเซฟอย่างนี้ครับผมใช้ skill ก็ไม่ได้นะใช้ skill โอ้ยแรงมากครับ ไอ้ปืนใหม่เนี่ยปืนใหม่ใน Prisma เนี่ยนะ มาแล้วเข้าระยะ350แล้วปืนใครจะแรงกว่ากัน yes ติดลัดวายอุ้ยเอากูไอเอาหมิงไอเอาควินหน่อย สารพัดมาแล้วมังกรเอ้ยโอเค โอ้ย เกือบไปเลยครับผม อืดนี่แรงนะแรงนะ แรงนะแรงนะ โอ้เรียบร้อยเลยครับผมแหมหัวแบะไป โอเคครับต่อไปผมจะลงนี่และ Avenger ครับ ว้าวนี่เลยตัวนี้เลยนี่ครับผมแหมเชลมาเจอ Avenger กระเทาะเปลือกหอยครับผม ไม่ได้ไม่ได้เอริสครับเอริสต้องเจาะโล่เข้าไปโล่มุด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  เรียบร้อย double kill ว้า reload ก่อน reload ก่อน โอเคโว้โว้โว้ไอตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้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 ไปก่อนครับผมชู่ จึ๊กเข้าไปครับล็อกไว้ครับผมไม่ให้ใช้ skill ได้นะ ไม่รู้ว่ามันใช้ไปแล้วว่ะอ้าวบินหนีเลย หมอด้วนครับผม โอเคโอเคก่อนไม่อยากให้เกมจบเร็วเกินไปนะเดี๋ยวผมไปเอาเสาก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจบเร็วยังไม่ทันได้ลองอะไรเลยนะเกมจบซะแล้วนะ โอ้ยโอเคเพื่อนเราไปเอาเสาแล้วครับผม โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว แน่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 โยนจังโยนจังเดี๋ยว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  อยู่ไหน ว่าแม่มีหมอด้วนมาคุ้มครองโว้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  โว้ โอ้โลเยเวอร์โลเยเวอร์ มาครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาครับปึ๊บเข้าไปว้าว yes เรียบร้อย kill กระทิงแล้วอะกระทิงเข้ามาแล้ว จึ๊กเข้าไปครับ แล้วก็ reload ก่อน reload ก่อน2 1จัดไปกระทิง ว้าวองุ่นมาอีกแล้วเรียบร้อย ว้าว โอเคครับผมจะลองนี่แหละ Prisma ครับผม ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นนี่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  ว้าวอันนี้ก็เจาะเข้าดีนะ เฮ้ยเจาะโล่ครับผม ปื๊ดเข้าไป อีกหน่อยเรียบร้อย นะครับผมรอให้ชาร์จเต็มก่อนแน่แน่ไอ้หูนี่เปรี้ยวน่าดูเลยครับผม ตัวนี้นะ Test Single YouTube นะครับผม มาเจอกับ Demon Brawler YouTube หน่อย ปื๊ด ว้าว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  เสร็จเลยครับโดนล็อกครับผมเสร็จเรียบร้อยเจอกระทิงแล้วนะ เอาล่ะครับเพื่อนๆกลับมาลงจอดกันแล้วนะผมพอดีวันนี้ผมว่าใน test เนี้ย มันมีปัญหานิดหน่อยครับเพราะว่าเกมอ่ะมันชอบหลุดชอบแบบดับไปเองครับผมกำลังเล่นๆอยู่นะบางเกมก็อาจจะไม่จบคลิปนะครับผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะมันเป็นปัญหาจากตัวเกมนะครับผมอัดเป็น10 คลิปแล้วอ่ะ มันเล่นไม่ค่อยจบสักเกมนะครับผมมันมีจบสักเกม2เกมหนึ่งที่มันระยะเวลาไม่นานมากนะครับผม เอาละครับผมมาดูกันดีกว่า ผมว่าไอ้ตัว Erebus ตัวนี้ครับผม มันทำงานค่อนข้างโอเคนะผมมันเป็นหุ่นที่เล่นค่อนข้างสนุกเลยครับเพราะว่ากระสุนของมันที่ยิงไปตอนแรกผมนึกว่าเป็นกระสุนพลังงานนะจริงแล้วมันไม่ใช่นะมันเป็นกระสุน kinetic ครับผม มันสามารถยิงไปแล้วติดโล่ฟ้าได้ครับแสดงว่ามันเป็น kinetic นะ แล้วก็ปืน Prisma เนี่ยผมว่ามันมาทับลายกันกับ Flak มากๆเลยครับผมเพราะว่าระยะก็เท่ากันที่ 1,100 นะ แล้วก็ การยิงลักษณะการยิงลักษณะการ reload มันเหมือนกับ Flak ทุกอย่างเลยครับผมว่ามันออกมาอย่างนี้มัน ไม่ work ว่า <laughs> Flak น่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดปืนนี้ออกมานะครับผมเพราะว่ามันทับรอยกันมากๆเลยแต่ว่ามันแรงกว่าตัว Flak มากๆเลยนะครับ เพราะ Flak มันแบบ ประมาณเนี่ยเวอร์8ประมาณ 6,000 นะอันนี้มันขึ้นมา 8,000 เลยครับผม มันค่อนข้างจะแรงมากกว่าพอสมควรเลย แต่ผมก็งงว่าทำไมเขาออกอาวุธนี้มาทั้งๆที่มันเป็นการทำงานเหมือน Flak เลยนะก็แปลกใจครับผม ส่วน Erebus นี่นะครับผม ใน skill ของมันนะมันทั้งล็อกขา EMP ลด damage แถมกลัดก่อนด้วยก็คือมันเป็น Blackout ทั้ง2เวอร์ชันนำมารวมกันเป็น skill ของ Erebus ตัวนี้ครับผมมันเป็น Homing Blackout ก็คือสามารถนำวิถีเข้าไปยังเป้าหมายของศัตรูได้ครับผม ส่วนตัวผมว่าไอ้ตัวนี้มันก็เหมาะกับสาย sniper จริงๆแหละครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น ระยะกลางนะ เช่นแบบปืน Avenger อย่างเงี้ยเป็น 500 เปลี่ยนเป็นเนี่ยปืนไฟ 350 อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคทำงานได้ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดจะเป็นเปลี่ยนเป็นอาวุธสายปะทะระยะใกล้เลยอย่างลำโพง 200 เนี่ยครับผมว่ามันก็ยังบางไปนะ ความช้าของมันนะครับกับอาวุธที่มันทำการใกล้นะ แต่ว่ามันอาจจะทำงานได้ไม่ค่อยดีมากครับผม เพราะว่าศัตรูอาจจะแบบ เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ถอยออกไปพ้นระยะของอาวุธได้ครับผม มันก็เลยยิงใครไม่ค่อยตายแล้วก็ ตายเองก่อนนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆมี ความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าหุ่น Erebus ตัวนี้กับ อาวุธใหม่ Prisma นี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมว่ามันก็เป็นหุ่นที่เล่นสนุกอะเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมและ Erebus ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย้ แคมเปอร์จงเจริญ